หยองเริ่มฟูแล้วตอนแรกว่าจะ
แล้วแบบไว้หยองๆเลย
ลองแล้วมันรำคาญ
อ๋อ
เพจ แฟนเพจ
เปิดในที่ทำร้านใหม่หรือว่าทำโรงเรียนพี่ตรงนั้น หรือสวย
ทำเป็นทั้งร้านเป็นทั้งโรงเรียนคือย้ายจากสาขาเก่ามา
อ๋อ อ๋อ
สาขาเก่าก็เหมือนเปิดเป็นร้านธรรมดา ร้านปกติ ก็ไอ้ ขี้เกียจใช้เงินออกเลยก็เลยเปิดให้เขาตัดหน้าร้าน
อ๋อ
ราคา60 บาท
อืม ดีเลยพี่
ก็ทีนี้มันได้อยู่หน้าร้านมันเย็นสบายกว่าไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ออกหน่วยบ้างออกหน่วยเฉพาะไอ้จุดใหญ่ๆที่ไป พวกที่แบบ
เกลียดกินน้ำเก่าแบบ
พวกที่ประมาณแบบว่า ตามหน่วยที่มันไม่ค่อยได้แบบไปส่งอะไรเท่าไหร่ก็ตัดทิ้งไปเอาเฉพาะตามโรงเรียนที่เป็นแบบแฟชั่นจ๋าๆเลย
ใช่
วันนี้มาตัดผมที่ร้านช่างมอสนะครับถวายหัวบาร์เบอร์นะครับผม ช่างตัดผมอันดับหนึ่งของสุรินทร์นะ
ใช่ อันดับหนึ่งเลยเหรอ
อันดับหนึ่งเลย ไอ้ร้านที่ว่านี่ร้านไปปันตรงนี้
ร้านพี่กบใช่ครับร้าน
อ๋อ เหมือนเห็นในเฟซเหมือนนึกว่าอยู่ห่างไกลกันอยู่แค่นี้เลย
อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆครับ แต่ผมแบบไม่ได้เปิดตัดตรงปกติ
ห้าตัดกลางวะ
เหมือน
เหมือนใช่ไหม
ใช่เข้มเหมือนกันทั้งสองฝั่ง
เหรอ
ผมก็ไม่รู้ฝั่งไหน
แล้วนักเรียน เป็นไงบ้าง
ครับก็ รุ่นสองนี่ไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่ เฮ้ย2 อาทิตย์แล้ว
ไม่ดูตรงกล้องให้หน่อยว่า
ได้
ตอนแรกก็ว่าจะไปชวนเจ๊ไปอยู่ว่า ไปไหม กลัวกลับมาเหนื่อยเพลียเตะบอลกันไม่ไหว
เตะเตะประจำเลยใช่ไหมพี่
เตะทุกวันพุธเลย
วันพุธอ๋อ
เตะบอลลีกพาช่างตัดผมไปเตะบอล ไอ้สีเขียวกับสีม่วงนี่คนละรุ่นใช่ไหม
ไหนครับพี่
ไอ้ตัวนี้บอก
ใช่ครับคนละรุ่น เขียวมาใหม่ มาได้อาทิตย์หนึ่งเอง อาทิตย์2 อาทิตย์
ปอ ถ่ายไม่ใช่หมายถึงว่า ตัวเองถ่ายเลย เออกล้องแบบที่เดิม ไอ้โทรศัพท์เดี๋ยวเล่นกัน เดี๋ยว ไลฟ์สดไปแล้วค่อยไปดึงคลิปออกมาตัดต่อ
อ่าครับ
กดแอดออให้ด้วย แล้วสาขา ในบ้านนี่ช่างอยู่กี่คน
สองคนครับพี่ อยู่กันสองคน
ตอนนี้มาสอนคนเดียว
ใช่ครับ นี่มาช่วยแค่วันเปิด เรียนเฉยๆครับ
เพราะเวลาไปออกไหนช่างไปด้วย
บางที่ครับพี่ แต่ส่วนใหญ่จะไปคนเดียว
เหนื่อยไปคนเดียว
เหนื่อย ไปคนเดียวโคตรเหนื่อย
ยิ่งหุ่นเยอะยิ่งเรายิ่งเหนื่อย
ใช่เดินวนไม่ได้นั่งเลยพี่ เดิน
เดี๋ยวลองฟังเสียงแบตเตอรี่นะ
อืม
เสียงประมาณแบบไอ้ตัว M3O
อ่าใช่พี่ใช่ใช่ M3O จะรอบเหนื่อยกว่า
ไอ้นั่นจะลั่นกว่านี้
ใช่ใช่
จะหยิบของลูกน้องมาใช้ตัดกระจุย
ใช่ มันแรงจนแบบบางทีฟันรับไม่ไหวฟันแตกเลยอะ
ตัวเขียวมันก็พอใช่ไหม
ตัวเขียวไม่แรงเท่าพี่ตัวเขียวจะเบาเบากว่า รอบ 7,000ตัวเขียว อันนี้รอบ 8,000 แต่หนักพอกันกับ M3 Pro น้ำหนักเขา
แต่ตัวมันเล็กใช่ไหม
ใช่ครับตัวเล็กกว่า M3 Pro จะยาวๆใหญ่ๆ
ไอ้ตัวมันขอบมันเท่าไหร่
กันขอบนะพี่ กันขอบ โอ้ยกันขอบไม่ได้จับราคา2,000 กว่าได้ครับ เดี๋ยวลองตัวสี ให้ดู
พอๆอันนี้จะพอๆกันกับตัว M10
ใช่ใช่ออกเงียบ
ลองเงียบ ราคามันค่อนข้างจะแรงหน่อย
ๆใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ รู้สึกว่ามันจะดีกว่าของวอนะ
ของวอล
ของวอนะส่วนมากมันจะลั่น
ใช่
ลั่นเป๊ะลั่นเป๊ะ
รุ่นเลยเนาะ
เป็นทุกรุ่น เก็บเข้ากลุ่มหมดแล้วอ่ะ
แต่ยุคหนึ่งเขาก็สุดอะเนาะเขา
ใช่มันไม่มีตัวนี่แล้ว เมื่อก่อนรุ่นใน top ก็คือซีเนียร์
ครับ
แต่ฟันเขาคมจริงแต่ว่ามันลั่น
ครับ ไอตัวนั้นก็คล้ายๆซิลด้า ตัวผม ไอซิลด้าตัวหมีอะ
เพื่อนที่อยู่พระประแดงแกชอบใช้ของซิด้า
ครับ สวัสดีครับพี่กีเอ้ยพี่เตอร์ เรียกกีเรื่อย
สวัสดีอาจารย์
หลงชื่อนักเรียน รุ่นหนึ่งรุ่นสอง
หน้าเหมือนกันใช่ไหม มีพี่คนหนึ่งที่มาเรียนแกหน้าเหมือนกับไอ้หลุยชวนชื่น
อืม
แกชื่อต้นเนี่ยเรียกแกหลุยทุกครั้งหลุยจนติดปากแล้ว
ใช่ใช่ใช่ พี่ไลท์พี่ทำ YouTube นานยังพี่
จริงๆอ่ะพี่เคยทำแต่ว่าทำในช่องเพลงแล้วพี่เพิ่งมาทำในช่องสอนตัดผมต่างหาก มีคนตามอยู่ประมาณ 1,200 ชั่วโมงขาย2,000
เดือนที่สอนคอร์สเท่าไหร่นะผมลืม
13,000แต่ว่าตัดจริงอย่างนี้เลย
พี่เรียนแบบกี่เดือนเดือนหนึ่งใช่ไหม
คือมันไม่เดือนหนึ่ง คือมันเขาไม่ได้เรียนตลอดคนมันทำงาน
อืม
อย่างวัยรุ่นมันทำงานก็ เอาให้เขาการันตีว่าเขาเป็น
ครับ
ต้องมองคือต้องตัดหน้าร้านให้จบงานได้แล้วก็ได้ก็ส่ง อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะครับ
เบอร์เฟก
บางคนก็ต่อเนื่องเดือนหนึงก็เก่ง เก่งแล้วก็ต้องหาร้านให้เขาทำงาน
อืมใช่โอ้ยสาขาที่นี่มันเหลือเฟือแล้ว
ไม่พอเลย
ใช่ไหม
<laughs> ไอ้บทจะขาดก็ขาดนะไอ้บทจะเปิดจะล้นก็ล้น อันนี้เป็นช่วงมันจะมีช่วงแบบช่วงที่คน เรียนแล้วไปเปิดเองมันจะมีแบบช่วงที่แบบเรียนแล้วแบบไม่รู้จะไปไหนอย่างเงี้ย แล้วไอ้ พาลูกพาเมียผมเบฟไปไหน
เข้าสุรินทร์พี่เข้าในเมืองสุรินทร์ใช่ไปอยู่กับพี่เขา
พี่ก็อยู่สุรินทร์3 วัน
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่โอเคไปกรุงเทพดีกว่า
ไปกรุงเทพเลย ดูทรง3 วันใช่ไหม
ใช่ตอนแรกว่ามันน่าจะอยู่ที่นี่ แล้วไม่ขับรถผ่านทางนี้นะนู่นเข้าบุรีรัมย์เลย
ครับ
ไม่ออกมานี่เลย เข้าบุรีรัมย์ไปโคราชเลย
อืม
ปกติจะกลับกรุงเทพต้องกลับทาง
เส้นนี้เข้ามานี่
กลับโนนดินแดงเลย
อืม
ปกติ จังไม่ตูนเหรอ
เบอร์ 1.5 ขึ้นช่างแฮร์ไลน์
ทักทายช่างมอสกันได้นะทุกคน
สวัสดีครับ
<laughs> ไอดอลของหลายๆคนในทีม
อันนั้นเอาเพจใช่ไหม
ที่โรงเรียน ตอนนี้มีวินกับเจ้าอะไรนะไอ้เจ้า แบงค์เล็ก
บอกเข้ามาแล้วอย่าดูเฉยๆกดแชร์ด้วย ไม่ได้บังคับนะขู่
แบงค์เล็กอาจารย์บอกว่าให้กดแชร์ด้วย วินฝากอะไรถึงช่างมอสไหม
อ๋อ น้องที่ร้านเหรอ
ใช่ทีมงาน
ส่วนมากน่าจะเป็นกลุ่ม นักเรียนน่าจะเข้ามาดู
อ๋อ
ก็ ดีที่ว่าช่วงนี้แชร์อะไรเข้าไปในกลุ่มก็เขากดอนุมัติให้หมด คนก็จะดูกัน ไม่รู้จะตัดผมทรงอะไรลงแล้ว วนจนครบทุกทรงแล้ว
ใช่
คนที่มาตัดก็ไม่ค่อยมีทรงใหม่เพราะว่าตัดชอบทรงไหนก็ตัดทรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ น้อยคนประจำจะเปลี่ยน คนดู เดี๋ยวไหนเนาะ
แม่แดด แดด แสง กินกาแฟกันเดี๋ยว ช่างเนี่ยเติม เราก็เติม
เราเติมเพิ่มหวาน ต้องหวานอ่ะ ปกติพี่เอา ปกติพี่เพิ่มหวานผมปี ได้ครับไม่เป็นไรได้ ได้อยู่ได้ ผมปีเลย
ไม่ใส่น้ำตาล
นี่เจ๊กินกาแฟดำเลยนะ
ครับ ใช่ครับกิน black coffee แต่ปกติจะเพิ่มหวานเพิ่มแบบ125
หืม
ฮะ
หวาน125ใช่หวานสุด พยายามลดแล้วไม่ได้เลยผมเกิน
แรกๆที่กินชงกินประจำเหมือนดริฟที่บ้าน
ครับ
แต่ว่าจะใส่น้ำผึ้ง อ่าเริ่มลดหวานลดลงมา คุมน้ำตาลนะคุม แต่ถ้าติดหวานแล้วมันก็
ติดใช่
มันจะค่อนข้างจะออกยาก ช่างที่ร้านเหมือนกันแกกินโอ้โหกินน้ำหวาน กินเยอะมาก
ใช่ หวานหวานกับชาเขียวหวานหวาน ชาเขียวมันตื่น
ถ้าติดหวานทำไมไม่กินแบบ
เหมือนกัน
พวกไอ้ลาเต้อะไรเงี้ย
นี่ มัน มันออกเหนียวเหนียวครับเหนียวเหนียวคอ
อ๋อมันนมมันมีนมใช่ไหม
ใช่ใช่
ติดหวานแต่ว่าไม่ได้ติดนม
ใช่ครับใช่
แต่ก็ดีนะติดหวานนมด้วยไขมันด้วย
พี่จอน
เออ
ขอลาบน้ำตกที่หนึ่งมาผิดที่ปะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวส่งไปชายแดนเลยเดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
<laughs> พี่จอน
เกือบ
ขอลาบน้ำตกที่หนึ่ง
ไปชายแดนเลยนี่ก็ชายแดนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เออใช่แล้วตำรวจทหาร
ทหารเต็มปั๊มเลยอ่ะซื้อกาแฟ
เออเมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลย
ทหารเกลื่อนอำเภอไปทางไหนก็เห็นแต่ทหาร ไปร้านเหล้าเนี่ยเต็ม ไม่หัวเกียร์
ร้านเรา
ทหารที่ออกเวรใช่ไหม
จบศึกนี้ก็ได้เขยทหารลืมเลย ไปรุ่นหน่อย
ให้ทายทรงอะไร
โอ้ เนาะ
ตอบถูกไหม
ก็ตอบไม่ถูกไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
อ๋อถามคนดูไลฟ์
ใช่
อืม
ถามนักเรียน
ตัดอยู่ทรงเดียวเลย
ทรงอะไรทายสิ
ก็จะมีแค่แบบคอยลดเนื้อผมข้างหลังออกเฉย
ใช่
พอสักเริ่มสองรอบสามรอบมันก็เริ่มบวมแล้ว
ใช่ใช่เริ่มย้อยเริ่มยาว เอากระดาษกรรไกรตัดกระดาษเส้นก่อนรอก่อน
นี่มาจากไหนครับ
ลูกมุสลิมเยอะครับ ต่างจังหวัดก็เยอะใช่
พิมพ์อะไรเนี่ยพี่จอน
พิมพ์ภาษาไทยไม่ถูกแจ้งจับนะ
ช่างมอสเขารักครอบครัวจะมาอะไรไม่ใช่ที่นี่ นี่ขนาดไลฟ์กลางวันนะถ้าไลฟ์กลางคืนทำไง
อะไร อะไรนะ
มาแซวช่างมอสช่างมอสหล่อจังเอาเมียแล้ว ยังไม่ตั้งใจพิมพ์หรอกจะพิมพ์ไปกดพูดไง
อ๋อ
ค่ะกด translate แล้วมันก็พูดไปเรื่อย
มันตกใช่ไหมพิมพ์ตก
อ่านด้วยนะก่อนจะกดอะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ
ช่างหน้าคุณ
ไปผ่านเส้นนี้อย่าลืมแวะนะคะไปกินขนมเลย
ดีนะหลังคาสูงดี
ใช่โล่ง
อันนี้มาบิ้วมาไหมไอ้ฝ้าหรือว่าฝ้าข้างบนหรือว่าทำเองหรือเปล่า
มันมาอย่างนี้เลยพี่ ผมไม่ได้ renovate อะไรเลย
อาแค่สี
สีเดิมๆสี
สีเดิมด้วย
ใช่ผมไม่ได้ทำอะไร กวาดถูอย่างเดียว เปิดก่อน ตามงบเลย
งบเยอะแยะ
อาจารย์มดโจบอกว่า FC ครับช่างมอส
ครับ
ลูกค้าที่แบบติดช่างมอสตามมาตัดก็มีไหมหรือว่ารอตัดเอง
มี มีตามมาแต่ผมไม่ค่อยได้ว่างครับ จริงจริงๆอะผมจะเปิดตัดเสาร์อาทิตย์แต่เดือนนี้มันควบมัน อพยพอะพี่มันเลยไม่ตรงล็อกเท่าไหร่ใช่ผมก็เลยต้องสอบเสาร์อาทิตย์ด้วย เพื่อที่ให้จบก่อนที่
อะไรนะ
ผู้ช่วยดิวบอกว่าขอแค่ครั้งหนึ่งครับพี่มอส
อะไรนะครับ
ขอแห้ครั้ง
ขอแห้ง แต่ขอแห้ง
ไว้ครับ
นี่พี่มีคนในทีมกี่คน
คนที่แบบอยู่ช่วยที่สาขาเนี่ยก็คนเดียวแต่ว่า ทุกสาขาจะมีคนดูตลอด
ทีมทั้งหมดมี
ทีมทั้งหมด18ก็จะมีสาขาที่แบบเวลาเราส่งนักเรียนไป
8คน อ๋ออันนี้ถ่ายที่ร้านช่างมอสเลยค่ะที่อำเภอปราสาท
ไม่ได้เรียกช่างมอสไปตัดที่บ้านนะ
<laughs>
โชว์ป้ายโชว์ป้ายนะโชว์ป้าย
นี่ไงที่โรงเรียนของช่างมอสเลย
ดิฟอะไร ดิฟอะไรไม่ใช่โตเกียวดิฟ
พี่ก็คิดว่าไปถ่ายที่ลาดกระบัง
ดิฟ คือมันดิฟทำไมมันต้องดิฟเราตัดผมไม่ใช่ไปดิฟรถดิฟคลัตช์ไม่ใช่
พอดีบ้านอยู่อำเภอติดกันค่ะต้อง
ต้องใช้คำพูดให้ถูกเริ่มแรกก่อนจะตัดสูทเราต้องดิฟให้ถูกก่อนตัดแบบแนวตรง
เวลากลับบ้านต้องเจอกัน กับทุกครั้ง ที่มีโอกาส
พูดสิ
ชื่ออะไรนะแนวตรงชื่ออะไรนะ
แล้วมือตัวเองไม่มีอุปกรณ์เลย
ตู้มันล็อกอ่ะผมออกนะ
ตัวล็อก
ก่อนเข้าก็ล็อกแล้วนะตรงนี้พอจะออกปุ๊บก็ล็อกข้างนอก
ไปจะไปเวิร์กช็อปโคราชกันหน่อยเมษา ยายมีเวิร์กช็อปอยู่กรุงเทพไหมครับแบบจ๋าเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวไว้ดูคนเยอะ
Big point
ลงร้านใหม่นะยา
ๆ
เปิดตลาด
point คิวคัท undercut ไม่ใช่ละ ใช่ละ
คนน่าจะมากันเยอะนะถ้าเกิด
Point cut
เดี๋ยว รอมีทรงใหม่ๆมา จะจัดเป็นทรงใหม่ๆเลย ช่วงสักต้นปีที่แล้วก็มัน มีดอกคัดมันขึ้นมา
ไป
เริ่มเริ่มเรือนๆเลย
ไม่รู้ว่า เดือนหน้ามันจะมาใหม่นะ
ต้องรอเดือนหน้านี้เลย
ดอกถ้าเป็น ยังทันตัดไม่แข็งเท่าไหร่เลยตรงใหม่ไม่ครับ
ฉันไม่แข็ง
แต่ไม่แข็ง
แต่ยังไม่แข็งแรง
ตัดไม่ชำนาญ
ต้องทำเคมีช่วยไอ้ดอกคัดอะ ถ้ากดหน้าไม่ลง ลูกคนเล็กนี่ผู้หญิง